ณ โรงเรียนเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีเด็กชายชื่ออาชิ เขาเป็นเด็กสดใสแต่โกรธง่าย เพื่อนๆ เริ่มไม่อยากเล่นกับเขา ในคาบศิลปะ อาชิวาดภาพแต่สีไม้หัก เขาโกรธจนขยำกระดาษ เพื่อนหัวเราะ เขาเกือบตะโกนใส่เพื่อน แต่ครูเข้ามาห้าม ครูสอนว่า เวลาเราโกรธ เหมือนไฟ ถ้าไม่ควบคุมจะเผาทั้งตัวเราและคนรอบข้าง ให้ลองนับหนึ่งถึงสิบหายใจลึกๆ ตอนเย็น แม่บอกว่า ต้นไม้เจอลมแรง มันเอนไป ไม่หักทันที คนเราก็เช่นกัน หากควบคุมอารมณ์ เราจะไม่หักพัง
วันต่อมาเพื่อนเตะบอลใส่อาชิ เขาโกรธ แต่หายใจลึกๆ นับหนึ่งถึงสิบแล้วพูดว่า ไม่เป็นไร แต่คราวหน้าระวังหน่อยนะ
เพื่อนๆ ยิ้มและขอโทษ ทุกคนชื่นชมที่อาชิเปลี่ยนไป กลับมาอยากเล่นกับเขาอีก อาชิเรียนรู้ว่าการควบคุมอารมณ์ คือการเลือกตอบสนองด้วยสติ ไม่ทำร้ายใคร ตั้งแต่นั้นมา อาชิเป็นที่รักของทุกคน เพราะเขาไม่ใช่ไม่โกรธ แต่เขาเลือกควบคุมอารมณ์ได้